และคำจำกัดความของปรัชนีท่านนี้ก็คือ นักแสดงหน้าเด็ก ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขห้าครับ
สวัสดีค่ะ
คุ้นหน้าคุ้นตาปรัชนีท่านนี้กันอยู่แล้วคุณแดนนี่คุณมิวกี้เห็นหน้าปรัชนีหมายเลขห้าครั้งแรกคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบเจ็ดค่ะ
เกิน
สามสิบเจ็ดปีคำตอบแรกของคุณ มา
สิบ
ตอบเท่าไหร่ดีคุณเอกกี้
ก็น่าจะอยู่ในประมาณสักสามสิบ สามสิบแปด
สามสิบแปดคุณเอกกี้หมอฤทธิ์
ดูเด็กดูอายุน้อยถ้าจะบอกว่าประมาณเลขสามต้นก็ได้ แต่ทีเนี้ยด้วยคำจำกัดความบอกว่านักแสดงแปลว่าเขาอ่ะอายุมากกว่านั้นไปแล้วไงเออ เรียกขอเป็นสามสิบเก้าปีครับ
แอร์ล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นแอร์ตอบ อุ๊ยอุ๊ยคุณแม่คุณแม่อยากคิวใส่
เออเร็วนิดนึงได้ไหมฮะเร็วนิดนึงนะฮะสามสิบเจ็ดปีคำตอบของแอร์คุณแดนนี่คุณมิวกี้นะครับคำตอบแรกของคุณก็สามสิบเจ็ดปีแต่คุณยังมีสามตัวช่วยเหลืออยู่คือเพลงคนดังและก็ close up จะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัชนีท่านนี้ไหมครับ
ขอคนดังครับ
เลือกใช้ตัวช่วยคนดังมาดูคนดังภาพนี้กันเลยจะเป็นใคร นาตาลีพอร์ตแมนนะครับเกิดปีเดียวกันกับปรัชนีท่านนี้ครับสิบห้าวินาทีคุณแดนนี่คุณมิวกี้จะยืนยันคำตอบที่สามสิบเจ็ดปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เอาเลยที่แบบเชื่อที่ เขาจะช่วยเรา
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจากสามสิบเจ็ดปีเป็น
สามสิบเก้าปีครับ
สามสิบเก้าปีอ่ะแสดงว่าคุณเชื่อหมอฤทธิ์เหรอฮะ
อ๋อใช่ครับ
เออก็เชื่อฤทธิ์เชื่อฤทธิ์เรื่อยๆก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรนี่ครับ
คนอย่างนี้ไม่มีทางถูกติดต่อกันสามครั้ง
คนอย่างแอร์ก็ไม่มีทางผิดติดต่อกัน หกเจ็ด ครั้งหรอก
เออเอาละสิปรัชนีหมายเลขห้าครับ คุณอายุสามสิบเก้าปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่
ใช่ค่ะ
เอาล่ะตอบถูกแบบนี้นะครับรับโบนัสไปอีก ห้าพัน บาทครับ เป็นตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วสำหรับโบนัสนะเอาล่ะมาคุยกับปรัสนีของเราดีกว่าสวัสดีครับคุณครีมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าโอ้โหนี่สามสิบเก้าปีแล้ว
สามสิบเก้าค่ะ
นะฮะเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่ปี
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ
เข้ามาโดยการเป็น
ถ่ายโฆษณาค่ะ
ถ่ายโฆษณาตอนนั้นโอ้โหทุกคนรู้จักกันหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็จากถ่ายโฆษณามา
ก็เริ่มเล่นละครปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองค่ะ
ครับรับบทบาทมาทุกบทบาท
ก็ส่วนใหญ่จะได้บทเรียบร้อยค่ะเพราะว่าด้วยหน้าตาค่ะก็เคยเล่นร้ายบ้างแต่พอไปเล่นคนเขาก็แบบ
อืม เออ ไม่เชื่อ
เออเขาไม่ค่อยชอบเขารู้สึกว่าเหมือนหน้าเราแบบมันดูไม่ร้ายเท่าไหร่อะค่ะ
เออหน้าหน้าเป็นคนดี
ค่ะ
หน้าหวาน
ใช่
เออเป็นคนหน้าหวานๆด้วยนะครับจริงๆต้องบอกว่างานวงการบันเทิงนี่เราก็แบบพักไว้สักนิดนึง
ใช่ใช่ ค่ะ เนาะ
หรือเปล่า
ก็น้อยลงค่ะ
เออเพราะเราไปรับบทบาทเป็น
อ๋อแต่งงานเป็นภรรยาเหรอคะอ๋อ
นะ ดูแลสามีไง
<laughs> ดูแลสามีค่ะ
เออดูแลแบบอย่างดีเลยทุกอย่างเลยนะครับเรียกว่านอกจากดูแลสามีเป็นอย่างดีแล้วยังมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ มีค่ะมีขนมค่ะขนมสมพรค่ะ
อร่
อร่อยมาก
อ่า
ขอบคุณค่ะ
นี่นี่นี่
อย
เออ
แฟนคลับค่ะ
ใช
เออ
ขนมสมพ่ร
ใช่ค่ะ
เอาล่ะนั่นคือบทบาทของการเป็นภรรยานะครับแล้วก็ดูแลธุรกิจด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สมชื่อคำจำกัดความของเธอก็คือนักแสดงหน้าเด็ก
ค่ะขอบคุณครับ
เออหน้าเด็กอย่างนี้มาแบบหน้าวันแรกวันแรกเข้าวงการยังไงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยจริงเหรอคะขอบคุณมากค่ะก็มีคนเคยพูดค่ะแต่ตอนแรกเราก็แบบไม่เชื่ออะไรเงี้ยจนเอารูปเก่าๆเขาก็บอกว่าเออเธอหน้าเหมือนเดิมจริงๆเลยเนาะอะไรเงี้ย
เออ อืม น่าเคล็ดลับคืออะไรอ่ะ
รู้ว่าผู้หญิงอายุสามสิบปลายเงี้ยเขาจะเริ่มกังวลเรื่องแบบผิวแบบหย่อนคล้อยพวกแบบรอยตีนกาฝ้ากระจุดด่างดำอะไรเงี้ยแล้วพอดีเนี่ยชอบผู้หญิงเกาหลีเขารู้สึกว่าผู้หญิงเกาหลีเนี่ยมีผิวพรรณที่ดีสาวเกาหลีเขานิยมใช้นะคะครีมที่มีส่วนผสมของน้ำมันม้าแล้วก็เมือกหอยทากนะคะพอครีมรู้ว่าเมืองไทยก็มีครีมอันนึงนะคะคืออาริเซ่เนี่ยนำเข้าจากเกาหลีเหมือนกันแล้วก็มีส่วนผสมเดียวกันเลยนะคะก็เลยเอามาลองใช้ดูพอใช้ไปรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยจะชุ่มชื้นขึ้นริ้วรอยจุดด่างดำก็แลดูจางลงด้วยค่ะแถมยังซึมซาบเร็วด้วยกระปุกเดียวเท่านั้นเลยค่ะจบเลยค่ะ
อืม อืม อ่ะ อืม ครับ ไม่ทราบมีมาฝากบ้างไหมฮะวันนี้
อ๋อมีค่ะ
อันนี้สำหรับพี่และสำหรับท่านผู้ชมล่ะครับ
คุณผู้ชมทางบ้านนะคะอลิเซ่ก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะคะเพียงคุณ add Line นะคะ แอท อลิเซ่ช็อป ก็มีสิทธิ์รับครีมอลิเซ่นะคะเซตนี้ไปใช้เลยฟรีๆสิบรางวัลค่ะถ้าใครร่วมสนุกไม่ทันนะคะก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะติดตามโปรโมชั่นพิเศษได้หลังจบเบรกนี้ค่ะ
อ่า เอาล่ะวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณครีมเปรมสินีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทายถูกไหมคะสำหรับคนที่สนใจครีมของ Alize นะคะก็สามารถนะคะติดต่อหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Line แอท อลิเซ่ ค่ะหรือโทรไปที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 ค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.